Insight ทุกข่าวเข้าถึงทุกประเด็นกับทีมข่าวตัวจริงภาคสนามในรายการ The Agenda Today มองข่าวเล่าเรื่อง
กับสุพรทิพย์เทพจันตาและอารยาสุขหอม ที่คลื่นข่าวคุณภาพ Quality News Station FM 97 พบกันจันทร์และอังคารเวลาดี 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา
The Agenda Today มองข่าวเล่าเรื่อง
The Agenda Today มองข่าวเล่าเรื่อง
ช่วง The Agenda Exclusive
ค่ะ 14:21 น.นะคะ อยู่กับ The Agenda Today มองข่าวเล่าเรื่องนะคะ ก็ทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่รับชมไลฟ์สดนะคะ ทางเพจ
ค่ะ
FM 97 แล้วก็ The Agenda นะคะ ก็มีช่องทางหลาย ๆ ช่องทางที่ The Agenda ของเราได้เผยแพร่นะคะ ก็จะมีทั้ง www.theagendathai.com เพจแล้วก็ YouTube Twitter พร้อมกับพอดแคสต์ด้วย ก็ติดตามกันนะคะสำหรับรายการของเราอยู่ในสายของเราแล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดิฉันเคยได้บอกไปในช่วงแรกนะคะว่าเรื่องค่าไฟแพง
ถูกต้อง
ถูกประชาชนบ่นกันระงมมากว่า
ค่ะ
จะทำยังไง
ซ้ำเติมหรือเปล่า
เป็นการช่วยเหลือยังไงไหนบอกว่าฟรี 3% นี่เพียงพอแค่ไหนนะคะอยู่ในสายกับเราคุณคำนูญสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 3% นี้เพียงพอไหมคะคุณคำนูญ
ไม่พอครับมันน้อยมาก
เป็นยังไงคะ
นะครับ ก็100ก็
ลด 3
3 บาท
ลดให้ 3 บาทนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยค่าไฟก็เป็น
บาท
คนใช้โดยทั่วไปก็เป็นหลักพันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า ในช่วงนี้เนี่ย ทุกคนอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
ตามนโยบาย อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อยู่บ้านหยุดเชื้อ ใช่ค่ะ
ค่ะ
work from home นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เป็น ฤดูร้อนที่สุดของปีนะ
ร้อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่บ้านก็ต้อง เปิดแอร์นะครับแล้วต้อง รับประทานอาหารที่บ้านทุกมื้อเพราะร้านอาหารปิด
ค่ะเปิดตู้เย็นบ่อยมาก
เปิดตู้เย็น
ค่ะ
อุปกรณ์ทำงาน
บ่อย ซักผ้ารีดผ้า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
บ่อยนะครับซึ่งก็ถามว่าเป็นสถานการณ์ปกติหรือเปล่าก็ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นปกติเนี่ย ถึงจะเป็นฤดูร้อนเนี่ยนะครับพวกเราทุกคนเนี่ย ใช้ไฟเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าเวลากลางวันก็มักจะไม่ได้อยู่บ้าน
ใช
นะครับ
่ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ก็จะไปทำงาน หรือบางท่านก็ไปเดินเล่นที่ศูนย์การค้าอาศัยแอร์ข้างนอกบ้าง
อ่า
นะครับในกรณีพอ เรามามีวิถีชีวิตอย่างที่เรา ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เวลาได้รับบิลค่าไฟแล้วเนี่ยมันจึง ตกใจมาก
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อ
เราเข้าใจครับว่าการไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีการเก็บอัตราค่าไฟฟ้าแบบอัตราก้าวหน้า
อัตราก้าวหน้า
ค่ะ
คือหมายถึงว่าถ้าเกิน150หน่วยขึ้นไปเขาก็คิดอีกราคาหนึ่งเกิน400หน่วยขึ้นไปเนี่ยเขาก็คิดอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้ผู้คนประหยัดไฟนะครับอันนี้เราเข้าใจ
อืม
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์พิเศษที่โลกไม่เคยเจอมาก่อนประเทศไทยไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ทุกคนที่อยู่บ้านเนี่ยไม่ได้มีใครอยากอยู่บ้านไม่ได้มีใครอยากใช้ไฟ
อืม
แต่ว่าไม่ใช้มันไม่ได้
ค่ะ
ลองสิครับถ้าอยู่คอนโดสักห้องหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วอยู่โดยไม่เปิดแอร์เนี่ยอยู่ได้ไหม
ค่ะ
ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
อืม
คนที่อยู่เนี่ยนอกจากไม่ได้อยากอยู่แต่จำเป็นต้องอยู่แล้ว ในใจเขายังมีความทุกข์มีความกังวลหลายอย่าง รายได้ลด บางคนเริ่ม ตกงาน
ค่ะ
บางคนยังไม่ตกแต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ย จะคืออะไร
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อได้บิลค่าไฟเนี่ยแทนที่จะสบายใจเนี่ยนะครับกลับตกใจเพิ่มขึ้นอีก
เครียดกว่าเดิมค่ะ
นะฮะบางคนได้รับบิลเสร็จก็เดินไปปิดแอร์ทันที
อืม
นะครับ ถามว่า ในเมื่อมันเป็นสถานการณ์พิเศษเป็นสถานการณ์ที่เป็นข้อยกเว้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รัฐ ควรจะต้องช่วยเหลือประชาชนให้มากกว่านี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้การอยู่บ้านของเขาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ไม่มีความทุกข์เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงเสนอไปว่าที่รัฐมี นโยบายช่วยมา ลดค่าไฟ 3% เนี่ยมันน้อยเกินไป
ค่ะ
หรือที่ให้ฟรีเฉพาะ
อืม
กลุ่มคนที่ใช้ไฟ
5แอมป์นะคะ
5 แอมป์เนี่ยมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีหรอกครับมันเป็นบ้านไร่ปลายนาเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
บ้านในกรุงเทพเนี่ยผมเชื่อว่าใช่ครับส่วนใหญ่ก็
ถามใครก็ไม่มี5 แอมป์เลยนะคะ
15 แอมป์ทั้งนั้น
15 เป็นต้นไป
15 ใช่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาอย่างนี้ดีไหมเรามาปรับนโยบายใหม่
ค่ะ
เอากันง่ายๆเลยก็แล้วกันว่า ถ้าเสียค่าไฟเนี่ยนะครับ ไม่เกิน 1,000 บาท
อืม
ให้ฟรีไปเลย
ค่ะ
เฉพาะช่วงนี้3
อ๋อ
ค่ะ
3 เดือน
เดือนนะครับ ส่วนที่เกิน 1,000 บาท จะเอาอย่างนี้ก็ได้ครับว่าส่วนที่เกิน
ยังไงดีคะ
1,000 บาทเนี่ยลด 50% ทั้งหมด
อืม
อืม
หรือจะเอาแบบอัตราก้าวหน้าก็ได้เป็นขั้นบันได
ค่ะ
ส่วนที่เกิน 1,000 บาทแต่ไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ย
อ่า
ลด
ค่ะ
50% ส่วนที่เกิน 3,000 บาทขึ้นไปลด 30%
เอออย่างนี้นะคะ
นะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นหนทางที่
น่าจะเอ๊ะ ช่วยได้บ้างนะคะ
พอจะช่วยเหลือประชาชนได้บ้าง นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ก็อันนี้พอเสนอไปเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
มี feedback
ทราบว่าในขณะนี้เนี่ยก็คือทาง
จากรัฐบาลไหมคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการเรียกประชุมหารือครับก็คือบอร์ดของกกพ.
เรียกประชุมเลยวันนี้ กกพค่ะ
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
พลังงาน
แล้วก็ทางกระทรวงพลังงานแล้วก็ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้าสัตหีบ
การไฟฟ้า ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มาครบ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนี่นะครับ ก็ท่านรัฐมนตรีท่านก็คงให้การบ้านให้โจทย์ไปว่า มันจะมีทางใดที่จะ ลด ราคาลงมาได้อีกหรือช่วยเหลือประชาชน มากกว่านี้มากกว่าที่เคยเป็น
อืมมากกว่า 3%หรือว่า
ค่ะ
ใช่ครับจะเป็นไปได้ไหมครับว่า
5แอมป์ ค่ะ
ถ้าไม่เอาตามที่ผมเสนอ จะเอาอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ในช่วง 3-4 เดือนนี้เราจะไม่คิดอัตราก้าวหน้า
อ๋อคือพัก
อืมค่ะ
ชั่วคราว3 เดือน
ครับ ก็คือก็ใช้เท่าไหร่เนี่ยก็ให้เสีย เท่านั้นไม่ใช่ว่าใช้มากกว่าระดับนี้คิดจากอีกราคา
ค่ะ
ก้าวหน้าไปอืม
หนึ่ง นะครับ ทั้งนี้ก็คือเป็นการปรับ ไปตามสถานการณ์ครับ
ดีค่ะ
ค่ะ
ผมเห็นว่ากฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย เกิดมีขึ้นมาก็คือเป็นเครื่องมือรับใช้มนุษย์
ค่ะ
มันก็ต้องสามารถปรับแก้ได้ให้เข้ากับสถานการณ์ สถานการณ์ที่พูดถึงอยู่ในขณะนี้เป็นสถานการณ์พิเศษ รัฐบาลถึงขนาดประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
ปรับระบบบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมดเพื่อให้เกิดความฉับไว เพื่อให้เกิดการรวมศูนย์เพื่อให้เกิดการบูรณาการ เพราะฉะนั้นเมื่อเสียงของประชาชนเนี่ยนะครับดังอึงมี่ทั่วไปหมดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะต้อง
รับฟัง
เร่ง ปรับมาตรการ
อืม
เพื่อให้เกิดความ
เหมาะสมหน่อยนะคะ
สบายใจกับพี่น้องกับประชาชนทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่การไฟฟ้าชี้แจงมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าพวกเราเข้าใจ
เป็นพื้นฐานค่ะเป็นข้อมูลพื้น
ค่ะ
เป็นพื้นฐาน
ฐานที่เราเข้าใจอยู่แล้ว
เป็นข้อมูลพื้นฐาน แต่ที่เราไม่เข้าใจก็คือว่า ท่านจะเอา กฎเกณฑ์ในยามปกติเนี่ย
เนี่ย
มาใช้ในช่วงวิกฤตนะคะ
มาใช้กับในยามพิเศษในยามวิกฤตที่พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืมค่ะ
เงินในกระเป๋าเนี่ย แทบไม่มีแล้วก็
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอนาคตจะไปอย่างไรแล้วก็ไม่รู้
อา
แต่ไม่รู้จะยาวนานแค่ไหน
ว่าจะต้องอยู่อย่างนี้ต่อไปอย่างไร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่า จะต้องเร่งปรับครับส่วนจะปรับเป็นยังไงเนี่ย ผมเชื่อว่าขณะนี้เขาคงกำลังประชุมกันอยู่
ใช่ค่ะ
และก็คงจะถ้าได้ข้อสรุปอย่างไรเนี่ยเขาก็คงจะได้มีการแถลงต่อพี่น้องประชาชนไม่ภายในเย็นนี้ก็ภายใน พรุ่งนี้ครับ
ค่ะคุณคำนูนคะถ้าเกิดมา ผลการประชุมมาแบบไม่ตรงตามที่2แผนที่คุณคำนูนคิดว่าเสนอไว้อะ จะมี feedback อะไรเพิ่มเติมจากประชาชนอีกไหมคะ
ก็ผมเชื่อรัฐบาลก็ ต้องฟังเสียงประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำให้ประชาชนพึงพอใจมากที่สุด
อืม
การแก้ปัญหา ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องตรงกับใจที่เราเสนอทุกอย่างและผมก็ยืนยันว่า
ค่ะ
เฉพาะที่ผมเสนอไปเนี่ยก็เป็นเพียง ตัวอย่างเป็นเพียงตุ๊กตาที่ท่านจะสามารถ นำไปคิดนำไปต่อยอดได้
ค่ะ
ส่วนมาตรการที่ออกมาจริงจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยก็ขอให้พวกเราเนี่ย รับฟังด้วยใจร่มๆก่อนนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ผมยืนยันว่าเบื้องต้นนะมันต้องมีมาตรการ
น่าจะดีขึ้นนะคะ
ที่ออกมาใหม่
อืม
แล้วน่าจะดีขึ้นแต่จะดีขึ้นในระดับที่เรา
อืม พึงพอใจไหม
พึงพอใจทั้งหมดหรือไม่เนี่ยนะครับก็ต้องขอดูก่อนผมเองในส่วนที่เป็น
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยก็อาจจะ ก็คงจะต้องเสนอความคิดเห็นต่อสาธารณะไปแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเปิดสภาแล้วเนี่ยเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าการตั้งกระทู้ถามสดหรือการเปิดอภิปรายต่างๆนะครับแต่ในขณะนี้ก็ต้องอาศัยการเสนอความคิดเห็นผ่านสื่อออกไปก่อนครับ
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น ความคิดเห็นที่แนวทางที่
แนวทาง
ครับผม
ถือว่าดีมากๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่ได้เสนอไปเชื่อว่ารัฐบาลก็จะหยิบยกไปทบทวนเนาะ
รับฟัง
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะปรับให้
ครับครับ
ประชาชนได้
ได้ครับ
รับการช่วยเหลือได้อย่างแท้จริง
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณคำนูญสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาให้เกียรติรายการของเราขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ครับผมครับ ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ